สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เรากลับมากันอีกครั้งกับเกม LINE Rangers นะครับก็หลังจากคลิปที่แล้วนะที่เราได้เปิดกาชา collabo Overlord ไปนะครับ 1,500 ruby นะครับผมเปิดไป 900 แรก ID หลักไม่ออกอะไรเลยนะครับเกลือหมดส่วน ID ที่2นะครับไม่น่าเชื่อนะครับว่าท่านเทพเพนกวินตาเดียวนะครับจะสำแดงอภินิหารนะครับแจกตัวใหม่ให้เราถึง2ตัวเลยก็คือออร่าและก็ อัลบิโดนะครับผมฮะก็ จริงๆก็คือทีแรกอ่ะผมจะทำรีวิวแยกนะผมแบบรีวิวออร่าคลิปหนึ่งรีวิวอัลบิโดคลิปหนึ่งนี้แต่ผลปรากฏก็คือ หลังจากที่ผมปั้นออร่า max 240ไปแล้วเอาไป test ใน PVP ผลปรากฏว่า ผมโดนบทขยี้ยับเลยนะเพราะว่า ทีมผมไม่ full potential พอนะครับผมโอ้พระเจ้าเพิ่มติดอะไร โอเค เพราะงั้น ผมไม่ตัดสินใจว่า โอเคผมไม่รีวิวแยกอะผมรีวิวคู่เลยกันนะครับผมจะรีวิวออร่ากับอัลบิโด max ทั้งคู่เลยบวกบากิ max ด้วยอะผมปั้น3เลยวันนี้นะครับผมจะผ่านกบให้เต็มที่เลยนะครับมันน่าจะถึงเวลาแล้วนะครับผม รีวิวแบบ combo คู่นะ จัดไปนะครับ ก็เดี๋ยว ผมจะหาไอ้อัลบิโดหน่อยอัลบิโด นะ คือผมรู้สึกว่าID เนี้ยต้องมีคนมาแบกครับคือผมรู้สึกว่า ตอนนี้คนในทีมแบกไม่ไหวนะ คือต้องบอกว่าปัญหาของ ID นี้ก็คือ ID เนี้ยตอน Re:Zero มาผมเปิดไม่ได้นะครับเปิดไม่ได้เลมไม่ได้เอมิเลียไททันก็ไม่ได้เอเลนนะครับ คือไม่ได้ตัว9ดาวใหม่ๆเลยนะตั้งแต่ collabo Re:Zero มาเพราะงั้นมันเลยมีปัญหามากคือเวลาเจอ comp ที่มีพวกเอเลน เอมิเลียเลมพวกเนี้ยเลมสู้ไม่ได้นะอัลเบโด skill เหมือนโทวะใช่ไหมนะครับ skill คล้ายโทวะมีอมตะมี heal นะครับน่าสนใจที่ว่ามี passive ใบว่องไวนะครับโอเค เดี๋ยวลองดูกันนะ ลองปั้น max ดู เดี๋ยวผมปั้นบากิด้วยนะ ผมไม่ไหวละ <laughs> ไม่ไหวจะเคลียร์นะ เอาละ อัศวินดาวอัลเบโดนะครับโอเคทีนี้ผมจะได้ทำเป็น9เลยเนาะนะครับผมจะทำเป็น9ดาวเลยนะเอาให้จบๆไปเลย <laughs> ผมไม่มีอะไรจะเสียแล้วนะ อัพ9ดาวเลยนะ เฮ้ยไม่ดี ไม่ดีฟื้นฟูแร่ธาตุไม่ดีเฮ้ยผมขอรีได้ปะ ไม่ดีไม่ดี อันนี้ไม่ดีเลยนะ ขอเป็นอย่างอื่นได้ไหม ได้ปะ เนี่ย การลำนำเขายังชั่วหน่อย ดีละดีละนะครับโอเค ผม จะได้ถอด ผมอยากถอดริมูรูออกมา ผมคิดว่าอาจจะไม่ได้ใช้ริมูรูแล้วนะถ้า เอาอัลบิโดมาใช้จริงผมว่าไม่ใช้แล้วล่ะนะครับงั้นเดี๋ยวลอง ถอดแล้วผมจะ ถอดเกียร์ของริมูรูมาใส่แทนนะครับดาบปลุกพลัง รองเท้าเร็วนาด แล้วก็ กล่องเครื่องมือ สุดท้ายก็ต้องมาพึ่งกล่องเครื่องมือนะ แต่แว่ก็ยังเจ็บอยู่เนี่ยหรือผมจะใช้กระดิ่งดี เพราะผมใช้กระดิ่งดีกว่า เนาะเพราะว่าผมใช้กระดิ่งดีกว่า กับเรนเจอร์9ดาวที่แร่เยอะเนี่ยผมว่าไม่ไหวนะ โอเค เขายังชั่วหน่อย มันจะเหลือประมาณ800ใช่ป่ะแล้วเดือนนี้มี buff ลดแร่ 30% ก็จะเหลือประมาณสัก 500-600 นะครับน่าจะโอเคนะครับผมประมาณนี้นะก็เดี๋ยว ไปเพิ่มเวลนิดนึงเนาะนะครับ เพิ่มเวลนิดนึง จริงๆนะผมว่านะอัลบิโดผมลองยัดกบเลยดีกว่านะไอ้กบเนี่ย ผมลองยัดดีกว่านะ ผมจะให้อัลบิโดเป็นตัวแบกไอดีนี้เลยนะ ไอดีนี้ต้องมีคนแบกละไม่ไหวนะ เขาเรียกว่าที่ยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับคุณผู้ชมมาคิดดูนะมงเวล200นะยัดให้อัลบิโดได้แค่3เวลเองนะอ่ะแต่ไม่เป็นไรผมยัดเลยแล้วกันนะครับ เพราะตอนนี้อัลบิโดผมบวก2ละ มัน max 170ใช่ป่ะโอเคนะ เนี่ยเห็นไหมคุณผู้ชมครับเนี่ยมันต้องมีตัวแบกเงี้ย เนี่ย เลือด120เนี่ยตี4ล้านเนี่ยต้องมีคนแบกเงี้ยไม่ไหว <laughs> นะครับ แต่จริงๆคือถ้าผมทำ170จะได้ลด cooldown เพิ่มไงแต่ว่าไม่น่ามีปัญหามั้งนะเดี๋ยวผมลองใช้ไปก่อนนะครับผม นี่เท่ากับว่าวันนี้ผมผ่านกบไป60ตัวแล้วนะกบดำอ่ะนะปั้นออร่า1ปั้นอัลบิโด1แล้วก็ปั้นบากิอีก1นะ ผ่านหนักมากนะครับ เพราะมันไม่ไหวจริงนะคือผมต้องหาที่ยึดเหนี่ยวจิตใจแล้วนะผม ไอดีนี้มันต้องมีการพัฒนาเกิดขึ้นนะครับ โอเค max แล้วนะครับผมบากิ max 3ตัวเลยวันนี้ <laughs> จัดไปนะ เดี๋ยวทำเป็นอันนี้ก่อน ทำเป็น ร่าง hyper ก่อน สลับเราจะได้อีก5 ruby ฟรีนะครับ เดี๋ยวค่อยทำเป็น9ดาว โอเค แล้วก็อัปเกรด9ดาวนะ ผมดองอันนี้ไปเยอะดองน้ำยา ดองหินปลุกพลังไปเยอะนะครับ ทำได้เยอะเลยนะ ไอ้ได้กันอะไรอ่ะ เดี๋ยวดูก่อน กันอะไรอ่ะอ๋อโอเคโอเคการฟีดก็ได้อยู่ไม่มีปัญหานะ โอเค ทีนี้ผมก็จะต้อง หาตัวมายัดใหม่อีกรอบโอ้ เมื่อกี้ก็ผ่านไปเยอะแล้วกับอัลบิโดต้องมาผ่านอีกตัวหนึ่งนะ โอเคโอเค160ได้ละนะครับ อ่ะ วันนี้ปั้น3ตัวเลยนะอัลบิโด9ดาวฮัมมะบากิ9ดาวออร่าไฮเปอร์แม็กนะครับ เจริญเจริญเลยนะครับผม บอกเลยนะ3ตัว ครับเรามีคนแบกแล้วนะอัลบิโด1บากิอีก1แล้วก็ออร่านะครับ เป็นการปั้นไฟไม้น้ำครบเลยนะผม ส่วนแสงมืดเดี๋ยวผมขอคิดอีกทีแล้วกันครับว่าจะปั้นใครนะครับผม ระหว่างไอ้มูนเยลลี่กับบอสพุ่มกับนะครับเดี๋ยวลองคิดอีกทีหนึ่งนะฮะโอเค ผมอยากเห็น skill ของอัลเบโด นี่นะ buff เดี๋ยวรอทำเป็นเวล170อะเดี๋ยว cooldown จะเร็วกว่านี้นะครับผม เพราะตอนนี้ได้ cooldown ของดาบปลุกพลังมาช่วยนะ โอเค ผมชักอยากจะลองอะใน PVP ว่า หลังจากที่เราทำ max มา3ตัวแล้วจะดีขึ้นไหมนะ แต่เมื่อกี้ผมลอง ปั้นแค่ออร่าตัวเดียวนะแล้วก็ลองไปเล่น PVP โหโดนอัดยับเลยนะ ปัญหามันไม่มีตัวแบกไงนะไม่มีเอมิเลียเลมแบกนะครับ มาผมอยากจะลองมากเลยมา มันต้องมาแล้ว ดูสิตัวแบกเยอะขึ้นจะไหวไหม ผมโดนไข่ตัน ดีขึ้นเห็นได้ชัดเลยนะ แต่ก็ยังมีปัญหาดีเพราะว่า ทีมเราว่องไวเยอะเกินไปนะเพราะว่องไวเยอะปุ๊บโดน passive เอมิเลียทีก็ตันทั้งกองแล้วนะ ผมอาจจะต้องลดตัวว่องไวในทีมลงนะครับผม โอเค เอาล่ะ ถ้า ID นี้ผมได้ไอมาผมก็จะปั้นกันนะครับ ได้ไอมาบอกเลยผมเล่นง่ายเพราะว่าผมมีเกียร์7ดาวให้ไอเล่นอยู่นะ สบายเลยนะครับ เนี่ยเล่นสบายขึ้นเยอะเลยนะครับชิลเลยอะฮะ บากีแบกอัลบิโดแบกนะ สบาย แต่พอสู้ไหวละ ก็ถือว่าอย่างที่บอกนะเป็นการรีวิวคู่เลยนะทั้งออร่าทั้งอัลบิโดนะ ลองปั้น max ทั้งคู่แล้วเอามาเล่นด้วยกันนะ ว่าจะเป็นยังไง ชิลเลยนะ แต่ป้อมจะไม่ชิลแล้วป้อมจะไม่ชิลแล้ว ป้อมไม่ชิลผมไม่พันนะ ลองดู โอ้ชิวชิว นั่นแหละ เอ๊ะมีอย่างหนึ่งนะที่ผมอึ้งมากนะคือเดี๋ยวนี้ U 30นะตั้งแต่30ขึ้นไปอ่ะ U 30 40 50โหยังตึง ตัวยังตึงนะ ไอ้พวกที่สร้างไอดีตอนเนี่ยนี่อย่างเงี้ย โหยังตึง นะ U 30เดี๋ยวนี้ตึงมากอ่ะแบบโอ้โห9ดาว4ตัวแบบตัวเมตาหมดเลยนะ โอ้แม่เจ้า คือเขาต้องดวงดีด้วยนะ เอาดิเอาดิเอเลนเอาดิ เอาดิ ไหวแล้ว มีคนแบกละ เนี่ยพอมีคนแบกปุ๊บทุกอย่างง่ายเลย คือมันเป็นการพิสูจน์ว่า9ดาวอะตัว9ดาว meta เนี่ยไอโดยเฉพาะคนระบุหลังๆสำคัญแค่ไหนอะเอมิเลียเวม บากิเอเลนอัลบิโดไอที่มาใหม่วันนี้สำคัญมากนะจริงๆกับ meta LINE Rangers ตอนเนี้ยถ้าคุณไม่มีนะหรือคุณพลาดนะบอกเลยโอ้ชีวิตคุณอยู่ยากผมบอกเลย ยากมาก นะครับ มันไม่มีใครแบกนะ โอเค ลองทีมนี้ดู อย่างจริงต้องถอดเคนดิเกิลเนี่ย ชิลเลยบากิกันฟีดด้วย ชิลฮะเนี่ยสู้เลยเอมิเลียสบายแล้ว ชิลนะครับ เขายังชั่วหน่อยนะฮะ สุดยอดครับอัลบิโด waifu คนใหม่เลย <laughs> The แบกทีมหัวนี้ไหวไหมเนี่ย โอ้โห อันนี้ผมกลัวอย่างเดียวผมกลัวดาวินชีอ่ะ ไม่ลองไม่รู้ ผมอยากลองมาครับทำให้เพนกวิน เป็นสักขีพยานนะถึงความทรงพลังของอัลบิโดและออร่ากันนะ ไหวนะไหวนะ ไหวไหมถ้าไม่ไหวจะให้พัด ดูสถานการณ์ก่อน อาวิโดแบกอะแบกมากอะนะ แบกจัด โอ้แบกจริงๆฮะสุดยอดอ่ะ สุดยอดจริงๆโอ้โห โอ้สุดยอดแล้ววิโดอันนี้ผมปรบมือให้เลยครับคุณผู้ชม ความทรงพลังของนางนี่แบบ พระเจ้า ไม่แน่นะทีมนี้อาจจะยืนเพชร3ได้นะครับถ้าผมปั้นแสงมืด max สักตัวนะแล้วก็ทำดุยาง max ก็ถอดหาตัวแทนเคนนี่เกิลออกผมบอกเลยยืนเพชร3ได้แล้วทีมนี้นะ เพราะเรามี9ดาวแบก2คนแล้วตอนนี้แต่ก็ถือว่ายังไม่ดีเพราะว่ายังไงซะไอดีเนี้ยเราต้องหาแสงมืดที่ดีกว่านี้มาเพิ่มนะครับผม มาเสริมพลังให้กับกำลังรบของเรานะ จะเป็นแบบแสงมืดป่วนอย่างเจ๊แสงอย่างบาวล็อกเนี่ยถ้าได้มาหูสบายเลยนะครับ สบายจริงนะครับผมแต่ตอนนี้ที่มีอยู่ตอนนี้ถือว่าสุดยอดแล้ว สุดยอดเลยนะครับผมขอบคุณมากจริงครับ ท่านเทพนะที่ให้อัลบิโดมา ไอดีนี้ส่งพลังขึ้นเยอะนะครับผมสุดยอดจริงนะอันนี้ ผมอึ้งเลยนะกับความเดอะแบกของอัลบิโดสุดจริงนะครับ เอ้ยผมอัพเพิ่มศักยภาพได้ใช่ปะ น่าจะได้นะผมจะเพิ่มสัก1,000นะครับผม ให้แบกกว่านี้นิดนึงนะ1,200ใช่ไหมเนี่ยผมดอง ไอเหรียญพวกนี้ไว้เยอะนะครับโอเค ก็ประมาณนี้นะผมสำหรับการรีวิวอัลบิโด9ดาวแล้วก็ ออร่าไฮเปอร์ max แถมบากิ9ดาวไปด้วยนะครับ ฟัน3ตัว max เลยในวันนี้นะครับผมครับ ก็ถือว่าสุดยอดเลยนะผมพอปั้น max มา 2-3 คนที่แบบเป็นตัว meta นี่คือแบบ แบกจริงๆนะทีมนี้ทรงพลังขึ้นเยอะเลยนะครับผมก็เดี๋ยวรอพัฒนาทีมนี้ต่อไปนะครับผมก็วันนี้ขอบคุณมากนะครับสำหรับใครก็ตามที่มารับชมคลิปนี้นะครับผมก็ อย่าลืมนะก่อนจบ อย่าลืมฝากกดไลค์กด sub กันด้วยนะครับผม แล้วถ้าเกิดคิดเห็นยังไงกับอัลบิโดก็อย่าลืมทิ้งคอมเมนต์กันด้วยนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเสาร์นี้ขอตัวลาก่อนนะครับบ๊ายบายครับผม